เอ๊ะบันทึกไม่ได้ มันไม่ขึ้น อ่านะครับ หน้าที่สามสิบเจ็ดดูบนย่อหน้า คือถ้าข้อสอบมันมันสามารถออกข้อสอบได้แบบครบทุกด้านน่ะ ในยุคนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกข้ามย่อหน้า ออกอดีตในการอันล่วงไปแล้ว แล้วก็มานิดหนึ่งพอให้แปลได้ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่เป้าหมายครับ เป้าหมายของประโยคนั้นๆ อย่างตรงนี้เนี่ยบนคาถา เรียกว่าประโยคณอิทาเนวะปุเพเปสะ เรียกประโยคนี้ว่าณอิทาเนวะปุเพเปสะ ผมตั้งชื่อให้เขาเองครับ ไม่ได้มีใครตั้งชื่อให้หรอกครับ ณอิทาเนวะปุเพเปสะ เป็นประโยคแบบ บอกให้รู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยพระติสสะก็คือพระติสสะเป็นคนว่ายากเหมือนกัน แม้ปุเพเปสะ แม้ในการที่ล่วงมาแล้ว พระติสสะก็เป็นผู้ว่ายากเหมือนกัน ย้อนไปที่เรื่องของเอ่อพระราธเถระ พระราธเถระเป็นผู้สอนง่าย เป็นผู้สอนง่ายสู่ว่าโจว่ากล่าวได้โดยง่าย ในอดีตก็เป็นผู้ว่ากล่าวได้โดยง่าย ปัจจุบันก็เป็นผู้ว่ากล่าวได้โดยง่ายเหมือนกัน ทีนี้ในประเด็นของเรานะครับ ก็คือปุเพเปสะหนังสือนะฮะในหนังสือเนี่ยนะครับ มันจะมีแค่คำว่าณอิทาเนวะ แล้วตามด้วยปุเพเปสะ จากนั้นจึงเป็นศัพท์ที่เป็นข้อความที่แตกต่างกันไป ผมเอาให้มันชัดเจนตรงนี้นะฮะ ในข้อความที่มันชัดต่างกันไปก็คือทุลโภปุเพเปสะคำนี้มันจะอยู่ที่ปุเพเปสะ มันจะไม่อยู่ที่ณณภิกขเวอิทาเนวะ ณภิกขเวอิทาเนวะ จะอยู่แค่นั้นแหละครับ มีแค่สามศัพท์แค่นี้ ฉะนั้นปุเพเปสะ มันจะต่อด้วยคำอะไรนั้น นั่นคือศัพท์ที่เราจะต้องเอาไปขึ้นในประโยคอิทาเนวะ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะฮะ ประเด็นที่สอง ณอิทาเนวะเนี่ย อิทาเนวะเป็นศัพท์ที่บ่งบอกถึง ถึงอะไรการครับ ปัจจุบันอดีตอนาคต เป็นการไหนครับ อิทาเนวะ
ปัจจุบันค่ะ
เป็นปัจจุบันการ
นี่ในการนี้
เมื่อมันบอกว่าเป็นปัจจุบันการ กิริยาคุมภาคก็ต้องเป็น ต้องเป็น ต้องเป็นปัจจุบันการเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือคือประเด็นที่ที่จะต้องพูดกันนะฮะ
โหติ
เมื่อบอกว่าเป็นปัจจุบันการ โดยสังเกตจากคำว่าอิทาเนวะ มันเป็นปัจจุบันการ ฉะนั้นกิริยาคุมภาคนะครับ ก็จะต้องเป็นปัจจุบันการ อ่า แล้วพอมาประโยคนี้นะครับ ปุเพเปสะ ปุเพปิ เป็นปัจจุบันอดีตหรืออนาคตครับ
อดีต
อ่า เป็นอดีตการเพราะฉะนั้น
บุฟเฟในกาลก่อน
เพราะฉะนั้นกิริยาคุมภาค กิริยาคุมภาคจึงเป็น จึงเป็น อดีตการ นะครับ จึงเป็นอดีตการ ส่วนจะเป็นศัพท์อะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ขอให้รู้ตรงนี้ก่อน นะว่ามันคืออดีตการพอเรารู้รู้หลักของเขาแล้วนะฮะว่าเออประโยคอิทาเนวะปุเพเปสะนี่นะ กิริยาคุมภาค อ่ากิริยาคุมภาคเป็นปัจจุบันกิริยาคุมภาคเป็นอดีตการอยู่ในประโยคนี้ประโยคนี้พอเราเข้าใจแล้วเท่านั้นแหละครับประโยคนี้ก็เป็นอันเข้าใจ โดยเราจะเริ่มต้นจากประโยคปุเพเปสะก่อนทำไม ทำไมจึงมาเริ่มที่ปุเพเปสะครับ เพราะ ปุเพเปสะมันมีคำเต็มอยู่ในที่นี้ คำเต็มคืออะไร ก็คือทุพโจนั่นเอง นั้นหน้าที่ของเราเมื่อ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นอดีตการแล้วตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ เราต้องการขึ้นกิริยาคุมภาคว่า ธาตุว่ามีว่าเป็น ถามว่าเราจะต้องขึ้นศัพท์อะไรมา แม้ในการก่อนอันว่าพระติสสะนั่นเป็นผู้อันบุคคล พึงว่ากล่าวได้โดยยากนั่นเทียว ได้เป็นแล้ว ไม่ใช่ย่อมเป็นนะ เพราะ เราบอกแล้วว่ามันคืออดีตการ ดังนั้นเนี่ยคำว่าได้เป็นแล้วตรงนี้คืออะไรครับ ได้เป็นแล้วตัวนี้คืออะไรครับ
อโหสิ
ทำไมจึงเป็นอโหสิครับ
เพราะว่าเป็นอดีต
เป็น อาเหสุงได้ไหม
เพราะว่าประธาน เออไม่ได้ครับประธานเป็นเอก
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นอดีตสูงสองคน
ไม่ได้ค่ะเพราะเป็นเอกะค่ะ
ขึ้นไป
เป็นอโหสิงได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อโหสิงไม่ได้เพราะว่าอโหสิงนี่จะเป็น
เพราะว่าประธานเนี่ยเป็น ปฐมบุรุษครับ ประธานเนี่ยเป็นปฐมบุรุษ
อุตตมบุรุษค่ะ
แล้วทีนี้เรารู้ได้ยังไงว่ามันจะต้องเป็นอโหสิครับ
โตโตนั่นแหละครับ
ว่า
รู้ได้ยังไงครับ
อโห
ว่ามันจะต้องเป็นอโห
สิเพราะว่าเป็น
ก็ดูดูดูประธานครับอาจารย์
อาโอ
ดูประธาน
อาโอ
เป็นปฐมบุรุษครับ
อ่า
แล้วก็เป็นอัจฉตนีค่ะ
แล้วเราต้องขึ้นประธานเป็น
อ่าตอบต่อไปสักไกลเลย
ใช่ เราต้องขึ้นประธานที่เป็น เอกวัจนะด้วย
<laughs> ต่อไปสักไกลเลย ที่ที่เรารู้ว่ามันเป็นมันเป็นอโหสิเพราะว่าปุเพเปสะเนี่ยประธาน มันเป็นปฐมบุรุษ เพราะประธานครับเพราะประธานตัวเดียวที่บังคับตัวนี้ให้มันเป็นอโหสิ ถ้าประธานเป็นพหุมันก็บังคับให้เป็นอเหสุงถ้าประธานเป็นอหังมันก็บังคับให้เป็นอโหสิง นั้นเพราะประธานตัวเดียวคือเอสะตัวนี้นะ อันเนี้ยครับที่ว่าทำไม ทำไมจึงต้องขึ้น อโหสิเพราะว่าประธานมันเป็นปฐมบุรุษ เอกวจนะครับ แค่นี้เอง <laughs> แต่ก็ดีครับคือที่เราตอบมา อ่ะ ที่เราตอบมานั้นก็คือ เอ่อที่เราตอบมาคือถูกทั้งหมดเลยแหละครับที่ตอบแต่ว่ามันมันไม่ได้ตรงประเด็นที่ผมถามแค่นั้นเองตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าอ่าตัวอดีตการนะครับตรงนี้มันเป็นอดีตการแล้วต้องขึ้นอโหสิเหตุที่ขึ้นอโหสิมาเพราะว่าประธาน เป็นปฐมบุรุษเอกวจนะ ยังครับอันเนี้ยเราได้มาเต็มๆแล้ว เอ่อพอเราได้มาเต็มๆแล้วนั้นตัวนี้ก็คือติดโส ติดโสอันว่าพระติสสะนั้นเป็นผู้อันบุคคลว่ากล่าวได้โดยยากนั่นเทียวได้เป็นแล้วพอได้เป็นแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ย้อนไปที่นาภิกเวทาเนวะเขาเรียกว่าเป็นประโยคเรียนแบบกัน พอเป็นประโยคเรียนแบบกันมันก็คือศัพท์นี้นี่แหละครับเนี่ย ขึ้นมานี่แหละแต่ตัวที่มันต่างกันคืออะไรครับ คือ กิริยาคุมภาคเป็น ปัจจุบันกาล กิริยาคุมภาคเป็นปัจจุบันกาลนะครับ เนี่ยครับก็คือขึ้นเรียนแบบกันหมดเลยนะฮะเนี่ย เอโสติดโสทุพโจ ติดโสทุพโจแล้วสิ่งที่มันต่างกันคือสิ่งที่มันต่างกันคือกิริยาคุมภาค โดยกิริยาคุมภาคตรงนี้จะต้องเป็นอะไรครับ จะต้องเป็นปัจจุบันกาล และก็เป็นธาตุว่ามีว่าเป็นเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือศัพท์ว่า ศัพท์ว่า
โหติ
โหติ นั่นก็คือโหติฉะนั้น วันนี้เนี่ยผมอธิบาย เป็นประโยคแบบนะครับณภิกขเวณภิกขเวอิทาเนวะซึ่งมันไม่ได้ยากครับ ซึ่งมันไม่ได้ยาก แล้ว วันข้างหน้า เราไปเจอ ไปเจอแบบนี้แบบนี้เราก็มาดูเทียบมาดูเทียบครับ คือถ้าไม่อธิบายมีโอกาสเข้าใจไหมมีโอกาสเข้าใจแต่มันอาจจะช้านิดหนึ่ง อาจจะช้านิดหนึ่งครับ แต่ถ้าเมื่อเรารู้แล้วต่อไปเราเจอเราก็จะได้เดินไปไกลครับเดินไปไกลเดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะต้องไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะครับ ก็ เชื่อว่าน่าจะเข้าใจแล้วแหละผมขอผ่านเลยนะครับมีสงสัยไหมครับอ่าอ่ามีสงสัยไหมครับ ครับมีสงสัยไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ซึ่งในประโยคนี้เนี่ยเขาขึ้นให้เต็มตามปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่โสธาเรติไม่มีครับ ฉะนั้นวันนี้เราได้เห็นชัดเจนว่า ปุเพปิมันเป็นอดีตกาล นะฮะมันเป็นอดีตกาลฉะนั้นกิริยาคุมภาคมันเลยเป็นทาเรสิ พอศัพท์หน้าอิทาเนวะมันเป็นปัจจุบันการตัวนี้ก็เลยเป็น ทาเรติ แน่นอนว่าไอ้ตัวประธานเนี่ย ตัวประธานยังไงก็เป็นปฐมบุรุษอยู่แล้ว แต่ปฐมบุรุษอยู่ที่ว่ามันจะเป็นฝ่ายเอกะหรือฝ่ายพหุวจนะ ภาคหนึ่งอาจจะมีไม่กี่เรื่องนะครับที่ อาจจะมีไม่กี่เรื่องนะครับที่เป็นประโยคนะปุเพอิทาเนวะเนี่ย นะครับนะภิกขเว อิทาเนวะปุเพเปสะนะครับ นั้นผมยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าประโยคจริงๆเนี่ย มันเป็นแบบนี้ เมื่อเราเจอแล้วก็จะได้ตัดข้อสงสัย ไปทีละประเด็นทีละประเด็น การแปลมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของ เอ่อการแปลได้ เร็วขึ้นครับ จบ